คนเดือดคนเดือดคนเดือด เอาวะ
อืมมันเป็น เรื่องมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเฟสการ์ด
<chuckles>
เข้ามาเร็วๆไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวมันเช้าก่อน
เชื้อเพลิงหมดเชื้อเพลิงหมด
โอเคโอเคครับ อ่ะ ให้เต้ยเล่าเลย
<chuckles> เรื่องมัน ไม่คือเรื่องที่มันน่ากลัวมันน่ากลัวตรงที่แม่งเจอกัน หลายคนในวันเดียวกันอะ
อืมฮึ
แบบว่า คือคืนนั้นน่ะเต้ยแบบนอนแล้วก็
อืม
เหมือนไม่ค่อยหลับ
อืม
แล้วทีนี้มันก็เป็นช่วงสลึมสลือเว้ยมันก็แบบ กึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเต้ยกับพี่แต่งเป็นคนแบบ
อืม
ผีอำบ่อยนึกออกใช่ไหม
อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเป็นคนแบบ
ที่ถามงี้เพราะว่าอะไรเรื่องนี้ไม่ได้เกิดที่บ้านใช่ไหม
ไม่เกิดที่หอเก่า
อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจทรงผีอำ
เออ ก็คือแบบไม่ใช่ผีอำบ่อยอ่ะเราสองคนผีอำบ่อยน่าจะเป็นเรื่อง
อืม
ระบบหายใจเพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์อันเนี้ย
อ่าโอเคใช่
อืม ก็เฮือก พอผีอำก็แบบพยายามรีดแรงอ่ะนึกออกปะแบบเฮือกขึ้นมาให้มันตื่นอ่ะ
อืม
พอมันตื่นขึ้นมาปุ๊บก็เจอคนอยู่ตรงระเบียงเว้ย
ครับ
ระเบียงห้องตัวเองอ่ะ
โห <coughs> อยู่ข้างนอกอะครับ
ใช่ครับอยู่ข้างนอกห้องตัวเองแล้วก็
อยู่ระเบียงคือยืนอยู่ในพื้นระเบียงเหรอ
ยืนอยู่นอกระเบียงเว้ยความพีคมันอยู่ตรงนี้เว้ย
คือลอยลอยเหาะอยู่ครึ่งตัวบน
เออลอยอยู่พี่
อยู่นอกระเบียงเขาไม่เรียกยืนเขาไม่เรียกยืนเขาเรียกลอย
ลอยอยู่ อยู่นอกระเบียง เออแล้วแม่งแบบ เป็นผู้หญิงแก่ๆที่
เชี่ย
ใกล้ป่ะครับคือเห็นไกลๆหรือว่า
ที่เดินไปเดินมา ใช่พี่หอผมเล็กๆอะหอผมมันแบบประมาณ4 เมตรคูณ5 เมตรอะ
อืม
ก็คือติดติดกันเลยอะแบบใกล้ๆกันเลยแล้วทีนี้ ก็ เขาหันหลังให้ผมนะแล้วก็เดินแบบงุนง่านงุนง่าน
อืม
เออแล้วเขาก็ กระโดดออกไปอีกทีหนึ่งอะคือลอยอยู่แต่ว่ากระโดดออกไปอีกทีหนึ่งอะนึกออกปะ
โอ้โห
เออแล้วผมก็
เดี๋ยวนะที่เห็นเนี่ยคือนอนยังตัวยังนอนอยู่บนเตียงเหรอ
นอนอยู่บนเตียงคือ
อืม
นึกออกปะว่าพอแบบเฮือกออกมาแล้วมัน ตัวมันก็พลิกใช่ไหมพอพลิกหันไปแล้วมันก็หน้าเต้ยก็ตรงระเบียงเลยไง
อืม
เออแล้วก็เขาก็กระโดดลงไปเราก็ตะโกนลั่นห้องเลยว่าแบบยาเงี้ย
อืม
เชี่ย
เออตะโกนว่าแบบยาแบบเสียงดังมากแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกเว้ย
อือหือ
ก็เลย
ได้เดินออกไปดูป่ะครับ
นั่งผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเว้ยพี่ว่ามันกี่โมง
เออ
ว่ามันตอนนั้นมันตี 3ใช่ไหมแล้วผมก็นั่งดูโทรศัพท์แบบนั้นอะ
เออ
ไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ารอบข้างมันสว่างแล้วอะ
ก็คือเช้า
ใช่แล้วผมก็ค่อยค่อยลุกไปทำอย่างอื่นได้อะ
อืม
คือไม่ดูอะไรเลยนอกจากโทรศัพท์จนรู้สึกว่ารอบข้างมันสว่าง
เออ
เออแล้วผมก็ลุกไปแบบช็อกไป
เชี่ย
เชี่ยโหดสัส
เลยแล้วทีนี้ ผมก็คิดว่าเอ้ยผมคิดไปเองหรือว่าผมฝันหรือว่าผมอะไรสักอย่างไปเลยนึกออกไหมพี่
อ่า
อืม
เออ ก็ลงไปข้างล่างพี่ห้องตรงข้ามผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูฮีเตอร์แป๊บ
ห้องตรง
<chuckles> อ่า
ห้องตรงข้ามผมอ่ะมันเป็นรุ่นพี่ ก็มาถามว่าเมื่อคืนมึงโวยวายอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่า
แบบเสียงดัง
เพราะเราตะโกนออกไปว่าอย่าใช่ป่ะ
ก็คือที่เรา ใช่ใช่คือเราตะโกนจริงๆเรา
เออ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าละเมอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ความโหดก็คือ วันรุ่งขึ้นก็ไปเรียนก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเลย
อ่าฮะ
เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่า เนี่ยตอนประมาณ5 โมงเย็นน่ะ
เออ
เหมือนกันเลยกูนอน แล้วก็แบบ ตื่นขึ้นมา
อ่า
แล้วก็มี คนน่ะลอยอยู่แบบนาบกับหน้ามันเลยอะ
เชี่ยแนบหน้าเลยเหรอ
เชี่ย
เออแนบหน้าเลยเว้ยแล้วมันก็เลยแบบมันก็ช็อกไปเหมือนกันใช่ไหม แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าไอ้เหี้ยกูก็เจอ กูตื่นมาแล้วยืนอยู่ปลายเตียงกู
อ้าว
คนหน้าเหมือนกันเลยเหรอ
ก็เป็นผู้ชายร่างใหญ่ซึ่ง แม่งพี่ ผมว่าให้คนอธิบายผีอ่ะมันก็
อ่า มันยากมันยากมันยาก
คล้ายๆกันมันคล้ายๆกันหมดแหละผมว่า
อ่า
มันเป็นจิตปรุงแต่ง
อ่า
ซึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยมันน่ากลัวตรงที่แม่งเจอกันหลายคน
อ่า
แบบต่อกันก็คือเพื่อนผม5 โมงแล้วก็เพื่อนผมอีกคนก็2 ทุ่มแล้วก็มาเป็นผมตอนแบบ
อ่า อ่า
เที่ยงคืนตี 1อะไรเงี้ย
อ่า
และไอ้3 คนเนี้ยก็คือ เหมือนไปเล่นกันที่ท้องพระโรงของศิลปากร
อืม
วันนั้นเสือกไปเล่นกันที่นั่น
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวเปล่าผมว่าอาจจะแค่เหนื่อยแหละแล้วก็คิดไปเองกันหมด
อืมไม่รู้แล้วว่ะ
แต่ คือ
<laughs>
อืม
ไปด้วยกันสามคนก็
ไม่มันก็หลายคนที่มันไม่ได้ไปแค่3 คนมันไปหลายคนคือเราไปจัดนิทรรศการกันที่นั่น
อืม
อ๋อก็คือแบบเหมือนงานคณะใหญ่
ใช่ มันก็เป็นไปได้ที่จะหลายๆคนแล้วมันเป็นช่วงนิทรรศการนะพี่มันแบบ บ้านควายตอนนั้นจำได้ว่าทำบ้านควาย
อืม
คือแม่งแบบเหนื่อยสัสๆทุกคนนะมันน่าจะหลอนกันเฉยๆแล้วมั้งไม่มีอะไรหรอก
อืมไม่รู้เหมือนกันเราของนี้ก็ต้องใช้จักรยานในการชม
อืม วิจารณญาณ
วิจารณญาณ
ครับผมระหว่างที่เต้ยเล่าเนี่ยกูบอกเลยไอ้เหี้ยนนท์นี่เหมือนซ้อมมวยไทย
<laughs> น่ากลัวสุดคนนี้น่ากลัวสุด
<laughs> จริง
มันเสียงมันเสียง
ไม่แต่อันเนี้ยคือเรื่องเดียวมั้ง
ๆมึงดูไหม
เรื่องเดียวแหละที่รู้สึกว่าเจอ
อ่าฮะ โห
เพราะมันเป็น
กับตัวนะ
ด้วยแหละ
เรื่องอื่นมันแบบ นิดๆหน่อยๆ
แต่อันเนี้ยคือจังงังที่สุด
แต่ว่ามันเอาจริงๆอ่ะพอ
แอนถามว่าหอที่ศิลปากรใช่เปล่าใช่ใช่ไม่ปิ่นเกล้าป่ะหอ
มา ไม่ครับปิ่นเกล้าเพราะว่าผมเรียนวังท่าพระมันจะไม่มี
เออหอปิ่นเกล้า อืม
หอใน
อืม
ใช่แต่ว่าทีนี้คือ ถ้าถามตัวเองทุกวันเนี้ยมันเลือนลางมากเลยนะมันจำไม่ได้ขนาดนั้นคือไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องแบบ
จิตปรุงแต่ง
ฝัน
อืม
หรือจิตปรุงแต่งอะจำไม่ได้ขนาดนั้นว่ะ
อืม โอ้โห
จริงไหมที่เขาห้ามสวดชินบัญชรคือ ไม่รู้เพราะว่าผมสวดอะไรไม่เป็นเลย
อืม
ไม่เจออะไรก็ไม่เคยสวดอะไรเลย
อืม โอ้ย สบายแล้วคืนนี้กูนอน <laughs> เปิดไฟแน่นอนไอ้เหี้ย
ครับ ครับไอ้เฮียห้ามมองระเบียง
อืม
คือผมนอนริมระเบียงเหมือนกัน
เออ
อืม
เออ
เยี่ยม
ปิดม่านกูปิดม่านระเบียงไว้ อืม โอเค เป็นช่วงท้ายของ stream แล้วนะจ๊ะทักทายเอ้ยไม่ใช่ทักทายผีเหี้ยทักทายเหี้ยเลย
เหี้ย มาทำแล้วมาทำแบบนี้คือต่อไปนี้จะปิด stream นี่ผมต้องมานั่งเล่าเรื่องผีแล้วนะ
เปล่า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 ไม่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 มันไม่ได้ทุกครั้งหรอก
<laughs> เหี้ยแบบ set standard ไว้ set standard ไว้
ไม่ set standard ไม่ set standard เป็นบางครั้ง วันนั้นไอ้นนท์ก็เล่า
อ๋อ
แล้วแต่ครั้งไป
ก็ไม่มีหรอกถ้าเจอแบบมีมาเล่าทุกวันได้นี่ผมตายไปแล้วอ่ะ
นะ เออจริง
<laughs> ผมคงตายไปแล้วจริงๆอ่ะ
เครียดใช่ป่ะ